Sideway ออกข้างนะคะก็เราให้กรอบวันนี้ 1565 ถึง 1580 จุดนะคะก็จะพอจะมองเห็นว่าเรามอง upside แบบค่อนข้างจะจำกัดแบบค่อยเป็นค่อยไปถึงแม้ว่าดู sentiment ทางด้านการลงทุนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูแย่มากนะคะถึงแม้เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าภาพยังค่อนข้างทรงตัวแต่ว่า downside risk เนี่ยก็ยังคงต้องระวังอยู่นะคะเพราะว่าตัวแปรที่สำคัญในการกำหนดทิศทางเนี่ยอาจจะอยู่ที่เรื่องของตัวสถานการณ์ตัวโควิด -19 ซึ่งมันก็ยังประเมินได้ค่อนข้างยากอยู่ตอนนี้เพราะว่าตัวเลขที่ผู้ติดเชื้อรายวันยังค่อนข้างทรงตัวแล้วผู้เสียชีวิตยังอยู่ในจำนวนมากอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องจับตาดูค่อนข้างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้เพราะว่าทางสบคเนี่ยก็จะเตรียมการประเมินกรอบ 14 วันการใช้งานมาตรการคุมเข้มล่าสุดที่ประกาศออกมานะคะว่ามันมีผลเป็นที่น่าพอใจดีขึ้นหรือว่ามีความกังวลอะไรอยู่บ้างนะคะคือตอนนี้เนี่ยจะมีคลัสเตอร์ใหม่ที่คลองเตยนะคะตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับการประเมินที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากน้อยแค่ไหนคือถ้ามองว่าโอกาสที่จะแพร่กระจายไปมากกว่านี้นะคะโดยเฉพาะยิ่งอยู่ในพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งค่อนข้างมีส่วนสำคัญต่อภาพรวมของเศรษฐกิจค่อนข้างมากเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้มาตรการในการคุมเข้มที่ยกระดับมากขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องติดตามตัวเลขในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่อนข้างใกล้ชิดนะคะซึ่งทางสบคเองเนี่ยมีการย้ำนะคะว่าเรื่องของการล็อกดาวน์แบบ full lockdown เลยหรือว่าเคอร์ฟิวตรงนี้เนี่ยขอใช้เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันนะคะถ้าไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการประเมินของสบคเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวแปรหลักภายในประเทศนะคะสำหรับการกำหนดทิศทางของตัว SET Index แต่ว่าถ้ามองไปดูปัจจัยข้างนอกประกอบด้วยนะคะต้องบอกว่า ข้างนอกก็ยังมีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องนะคะอย่างในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเมื่อวานนี้ประกาศตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกสัปดาห์ก่อนนะคะออกมาอยู่ที่ 498,000 รายนะคะก็ดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะตลาดคาดอยู่ที่ 540,000 รายนะคะซึ่งตัวเลขตัวนี้ 400,000 กว่าคือต่ำ 500,000 เนี่ยเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดนะคะคือต่ำที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดโควิด -19 นะคะของสหรัฐถ้าพอจะจำได้ก็คือเริ่มระบาดเมื่อช่วงประมาณเดือนมีนาคม ปีที่แล้วนะคะก็ตัวเลขเนี่ยไต่ระดับขึ้นค่อนข้างสูงที่พีคๆที่เห็นเนี่ยก็จะประมาณสัปดาห์ละประมาณ6ล้านกว่ารายเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลงมาต่ำ 500,000 ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นค่อนข้างมากนะคะแล้วก็เป็นการสะท้อนภาพการฟื้นตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะโดยเฉพาะยิ่งในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ของปีนี้นะคะก็คืนนี้จับตาดูตัวเลขสำคัญอีก2ตัวนะคะสำหรับภาคแรงงานนะคะก็คือเรื่องอัตราการว่างงานแล้วก็การจ้างงานนอกภาคการเกษตรเป็นการตอกย้ำความแข็งแรงในการฟื้นตัวซึ่งถ้าเขามีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีแน่นอนที่สุดอย่างที่เราเคยพูดกันให้ฟังอยู่ทุกวันนะคะว่าก็ดีที่สุดสำหรับเรื่องของ global growth นะคะเพราะว่า GDP ของสหรัฐเนี่ยมีผลต่อ ตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างมากนะคะเกือบ1ใน4นะคะ ในส่วนของ BOE บ้างนะคะก็คือการประชุมทางฝั่งธนาคารกลางอังกฤษนะคะก็ มีการประกาศเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะที่ 0.1% แล้วก็ประกาศการคงวงเงิน QE เอาไว้ด้วยนะคะ 8.95 แสนล้านปอนด์นะคะแต่ว่าในรายละเอียดของรายงานที่ประกาศออกมาตามหลัง headline ที่ประกาศออกมาหลังการประชุมเนี่ยก็พบว่ามีความแตกต่างหรือว่ามีรายละเอียดเล็กน้อยนะคะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ในเรื่องของตัวมาตรการ QE นะคะเริ่มเห็นเรื่องของการลด วงเงินในการซื้อ QE รายสัปดาห์ลงนะคะจาก ต่อสัปดาห์เนี่ยเคยซื้อ 4.4 พันล้านปอนด์นะคะตอนนี้บอกว่าจะเริ่มตั้งแต่พฤษภานี้ถึงสิงหาเนี่ยจะขอลดเหลือ 3.4 พันล้านปอนด์นะคะต่อสัปดาห์นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนและต้องถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนสัญญาณแรกจากตัวธนาคารกลาง หนึ่งในธนาคารกลางสำคัญของโลกนะคะตรงนี้ก็คิดว่าอยู่ในทำนองเดียวกันก็คือประเทศที่สามารถควบคุมตัวสถานการณ์โควิดได้ดีเขาจะมองเห็นภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของเขาที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างอังกฤษเนี่ยเขามองว่าGDP ของเขาเนี่ยมีการขยายตัวได้ดีกว่าที่เคยคาดไว้ที่ 5.5 ตอนนี้เนี่ยขอปรับเป็น 7.25% นะคะสำหรับปีนี้ก็ถือว่าภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ tapering เนี่ยน่าจะอาจจะเกิดขึ้นนะคะคือถ้าในมุมมองของเราเนี่ยในระหว่างเรื่องของการ ปรับคุมเข้มตัวมาตรการเพื่อป้องกันเงินเฟ้อหรือการเติบโตทางเศรษฐกิจที่อาจจะร้อนแรงมากเกินไปเนี่ยของประเทศต่างๆเนี่ยก็คงอาจจะมีดีกรีที่ไม่เท่ากันแต่โดยรวมแล้วเรายังคิดว่าในโลกเราทั้งโลกตอนนี้เนี่ยอาจจะถูกครอบงำด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 ซึ่งมันเป็นความไม่แน่นอนที่มีแอบแฝงอยู่ค่อนข้างเยอะคือต่อให้สหรัฐหรือว่าอังกฤษเนี่ย ดูมีสถานการณ์ของโควิด -19 ที่ดูดีขึ้นแต่ว่าในรอบข้างหรือว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยอาจจะยังไม่ดีมากนักแล้วก็เรื่องของโอกาสการกลายพันธุ์ของตัวไวรัสก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า ทุกที่รัฐบาลทุกที่ธนาคารทุกแห่งเนี่ยยังดำเนินนโยบายแบบระมัดระวังมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแบบฉุกเฉินเฉียบพลันเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นในปีนี้นะคะอาจจะเป็นเร็วสุดน่าจะเป็นปีหน้าหรือปีถัดไปด้วยซ้ำนะคะแต่เรื่องของการ taper ตัว QE เนี่ย เป็นไปได้นะคะก็อาจจะมีการค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำซึ่งการส่งสัญญาณครั้งนี้ของ BOE เนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นธนาคารกลางแรกนะคะที่ประกาศออกมาแบบนี้แต่ว่าก็ยัง มีการส่งสัญญาณแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะคะเพราะว่าบอกว่าจะลด ตัววงเงินการซื้อในรายสัปดาห์ลงแต่วงเงินใหญ่ที่ครอบเอาไว้ 8.95 แสนล้านปอนด์เนี่ย คิดว่าไม่ลดก็คือคงไว้ที่เดิมเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณแบบแบ่งรับแบ่งสู้คือถ้าสถานการณ์มันยังไม่ดีเขาก็ยังคงซื้อต่อไปเรื่อยๆซึ่ง ตัววงเงินใหญ่เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าข้างนอกดูดีข้างในอาจจะยังดูน่า concern อยู่เพราะฉะนั้น upside ของเราเนี่ยน่าจะยังคงค่อนข้างจำกัดอยู่นะคะการเลือกเก็งกำไรหุ้นในตอนนี้นะคะเรามอง global play มีความได้เปรียบมากกว่านะคะเพราะข้างนอกดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะคะ หรือว่าถ้าจะเลือกหุ้นจากภายในนะคะก็คงจะต้องเลือกแบบตัวที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวที่เด่นๆเข้ามานะคะสำหรับนักลงทุนที่ตอนย่อตัว SET Index ย่อตัวไปแถวๆ1550 1560แล้วมีการซื้อเก็งกำไรเข้ามาเนี่ยถ้าเซ็ตดีดตัวขึ้นมาเหนือ 1,580 นะคะบวกลบตรงนี้เนี่ยน่าสนใจในการ take profit ไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็รอจังหวะในการรับรอบใหม่ที่จะย่อตัวลงมานะคะ Pick of the day ของเราในวันนี้นะคะหุ้น2ตัวที่เรานำเสนอมานะคะก็มองเห็นเรื่องของปัจจัยเด่นเฉพาะตัวเข้ามานะคะแล้วก็แนวโน้มเรื่องของ earning ก็น่าจะค่อนข้างดีขึ้นนะคะเรามอง BEC นะคะเป็นตัวหนึ่งที่เราเลือกเข้ามานะคะ 1Q64 เนี่ยเราคาดจะมีการ สามารถทำกำไรได้พลิกมาจากขาดทุนนะคะในรอบก่อนนะคะถึงแม้ว่าในส่วนของราคาขายหรือว่าอัตราการขายโฆษณาเนี่ยจะปรับลดลงจากปีก่อนที่ได้รับผลโควิด -19 ที่น้อยกว่านะคะแต่ว่าตัว BEC เนี่ยมีการปรับตัวนะคะปรับโครงสร้างองค์กรนะคะไปหลายอย่างเลยนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยสามารถช่วยทำให้บริษัทเนี่ยพลิกกลับมามีกำไรได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดพนักงานลงนะคะการปิดระบบอนาล็อกหรือว่าการขาย BEC Tero ที่ขาดทุนออกไปนะคะควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นนะคะตรงนี้ทำให้บริษัทสามารถพลิกกลับมามีกำไรได้นะคะแล้วก็ในส่วนของ อนาคตแนวโน้มข้างหน้านะคะก็น่าจะมีโอกาสที่จะเห็นภาพการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะคะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย 1Q ก็จะเป็นช่วง low season ของปีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในไตรมาสถัดไปน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ดีแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะได้คุณสรยุทธ์กลับมาอ่านข่าวนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านข่าวนะคะก็มอง potential ค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับ BEC นะคะก็เลือกมาเป็น top pick ของเราตัวหนึ่งสำหรับวันนี้เป็น Pick of the Day นะคะตัวที่2นะคะก็คือ Home Pro นะคะเป็นอีกตัวนึงที่ มองแนวโน้มค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะในไตรมาสที่2นะคะ Same Store Sales Growth เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นบวกได้นะคะจาก Low Base Effect นะคะจากปีก่อนที่ในช่วงเดียวกันนี้เนี่ยมีการล็อกดาวน์ไป 45 วัน แต่ในรอบปีนี้เนี่ยไม่ได้มีการ full lockdown เหมือนปีที่แล้วนะคะก็ยังมีการปรับช่วงเวลาการเปิดปิดเพราะฉะนั้นผลกระทบจะน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นตัว Same Store Sales Growth มีโอกาสเติบโตได้ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะตัว Home Pro เป็นบริษัทที่มีการปรับตัวนะคะในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นนะคะก็ มีการปรับตัวที่ค่อนข้างจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะ อยู่รอดได้นะคะในช่วงของตัวโควิดอย่างตอนนี้เนี่ยมีแผนการขยายตัวธุรกิจต่อเนื่องนะคะในปีนี้เนี่ยก็จะเปิดสาขาอีก2แห่งนะคะในมาเลเซียแล้วก็ไทยนะคะแล้วก็ บริษัทเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือมีการปรับตัวไปค่อนข้างมากนะคะแล้วก็จะทำให้ปัจจัยรองรับตัวผลลบจากเรื่องของโควิด -19 ได้ในระดับหนึ่งทั้งนี้เนี่ยยังมีการเน้นรูปแบบของ Omnichannel เป็น driver หลักนะคะซึ่ง Omni Channel คืออะไรก็คือเป็นการช่องทางในการสื่อสารแล้วก็ให้บริการลูกค้าที่มีความหลากหลายเชื่อมโยงกันทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะซึ่งในส่วนของออนไลน์เนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีส่วนช่วยในช่วงของสถานการณ์โควิดได้ค่อนข้างเยอะนะคะโซเชียลมีเดียเว็บไซต์อีเมลต่างๆที่จะเข้าถึงลูกค้าการสั่งซื้อต่างๆก็น่าจะง่ายขึ้นนะคะตรงนี้มีส่วนช่วยตัว Home Pro ได้ค่อนข้างดีนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับ Pick of the Day ของเราในวันนี้นะคะก็ฝากไว้ Home Pro BEC ส่วน Technical Pick นะคะ Home Pro เป็นตัวหนึ่งที่พื้นฐานมองดีแล้วก็เทคนิควันนี้ก็เลือกเข้ามาด้วยนะคะสำหรับการเก็งกำไรนะคะส่วนอีก2ตัวนะคะก็คือ AOT แล้วก็ KCE ค่ะ
ค่ะก็เมื่อวานนะคะ IVL ประกาศงบนะคะ <coughs> ออกมากำไรเนี่ย 6,009 ล้านบาทนะคะต้องบอกว่าดีกว่าคาดนะคะหลักๆของการเพิ่มขึ้นในครั้งนี้ก็มาจาก2ปัจจัยหลักนะคะปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์นะคะโดยกำไรต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพชรไฟเบอร์แล้วก็ IOD นะคะขณะที่ปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มประมาณ 5% quarter on quarter อยู่ที่ 3.7 ล้านตันนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเพชรเนี่ยกับตัวไฟเบอร์เนี่ยได้รับผลบวกจากในเรื่องของตัวอุปสงค์ที่ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่จีนนะคะไฟเบอร์เนี่ย ต้องบอกว่า ตัวที่กลับมาดีมากๆขึ้นเนี่ยก็คือตัวไลฟ์สไตล์นะคะก็คือพวกเกี่ยวกับโพลีเอสเตอร์ที่ดีขึ้นนะคะ ทั้งส่วนต่างราคาที่ดีขึ้นทำให้ Core EBITDA เนี่ยเพิ่มเป็น101เหรียญต่อตันนะคะจาก quarter 4ที่73เหรียญนะคะแล้วก็ไตรมาสนี้เนี่ยมีกำไรสต็อกเนี่ยอยู่ประมาณ141ล้านเหรียญนะคะจากราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ยังได้ส่วนช่วยจากในโครงการโอลิมปัสนะคะอีกเข้ามา67ล้านเหรียญนะคะตัว IVL เนี่ยคาดแนวโน้มไตรมาส2เนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องนะคะหลักๆก็คือในเรื่องของ ฤดูขายนะคะในส่วนของเพชรแล้วก็ไฟเบอร์นะคะ แม้มองในเรื่องของส่วนต่างราคาเนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงนะคะแต่คาดว่าปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะช่วยชดเชยปัจจัยดังกล่าวได้นะคะ IOD เนี่ย ในเรื่องของการฟื้นตัวทั้ง MTBE แล้วก็ MEG ก็ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะครึ่งปีหลังนะคะหลังโรงแครกเกอร์เนี่ยกลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ IVL เนี่ยคงคำแนะนำทยอยซื้อนะคะปรับราคาพื้นฐานเป็น52บาทค่ะ
ค่ะต่อที่ Inset นะคะก็รายงานกำไรสุทธิไตรมาส1นะคะ Q64 ที่ 22.8 ล้านนะคะเติบโต 14% year on year แต่ลดลง 31.4% Q on Q นะคะก็ถือว่าแย่กว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้นะคะที่ 30 กว่าล้านนะคะจากรายได้การให้บริการที่เติบโตเพียงแค่ 7% year on year นะคะน้อยกว่าที่คาดนะคะหลังบริษัทเนี่ยรับรู้รายได้จาก2โครงการใหญ่นะคะที่มีอยู่ก็คืองานฟิลเตอร์ของ CAT แล้วก็งานก่อสร้างและปรับปรุงสถานีของ White Earth Everest นะคะซึ่งเป็นบริษัทในเครือ True เนี่ยรับรู้เข้ามาน้อยกว่าคาดนะคะและเมื่อหากเทียบกับในส่วนของ 4Q63 เนี่ยจะพบว่ารายได้การให้บริการก็ปรับตัวลงแรงนะคะ 47.1% Q on Q นะคะซึ่งนอกเหนือจากที่กล่าวข้างต้นแล้วนะคะก็ยังผิดผลมาจากงานในส่วนของโครงการศูนย์ Data Center นะคะของทางด้านบริษัทในเครือกรุงไทยนะคะ ที่เสร็จแล้วเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะคะขณะที่ในส่วนของ Gross Margin เองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะทั้ง จากในช่วงของ 1Q63 ที่ 18.2 แล้วก็ 4Q63 ที่ 12.8 เนี่ยมาอยู่ที่ 19.8% นะคะก็ดีกว่าที่เราคาดไว้ที่ 14% ค่ะ ถึงแม้ ทางฝ่ายนะคะจะมีความคาดหวังในช่วงที่เหลือของปีนะคะคาดดีขึ้นนะคะ จากงานเดิมที่มีอยู่แล้วก็งานใหม่ที่กำลังรอผลประมูลนะคะรวมถึงโอกาสใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการในส่วนของตัวภาคธุรกิจเองที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะแต่เมื่อรวมผลกระทบจากในส่วนของหุ้นปันผลที่มีจ่ายออกมานะคะแล้วก็ในการปรับไปใช้ราคาพื้นฐานปี65ที่ 4.24 บาทเนี่ยส่วนต่างราคาค่อนข้างมีจำกัดนะคะหลังราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะก็คงคำแนะนำถือค่ะ
สำหรับตัวต่อไปนะครับเป็นตัว LPN นะครับก็งบออกมา123ล้านลดลง 43% ดูแล้วก็เป็นอะไรที่ดีกว่าคาดแต่ว่าการดีกว่าคาดมาจากการประหยัดค่าใช้จ่ายในการตลาดนะครับใน Q1 นะครับดูจากทรงงบนี่ก็ไม่น่าจะประหลาดใจนะครับปีที่แล้วก็ขายชะลอนะครับเขาเป็นคนที่มีพอร์ตคอนโดค่อนข้างเยอะนะครับ 80-90% เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตลาดคอนโดมัน ชะลอตัวนี่เขาก็จะได้รับผลกระทบแล้วก็บริษัทเนี่ยไม่ค่อยเปิดโครงการครับเพราะฉะนั้นของที่เหมือนจะรอโอนก็น้อยนะครับทีนี้ Q1 ลดลงไปเท่านี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ย Q1 มียอดโอนอยู่ประมาณ 1,000 ล้านนะครับมี backlog ในมืออีก 1,800 นะครับที่เหลือที่จะทำเป้าเนี่ยประมาณยอดโอน 6,000 ก็ยังขาดอยู่ 3,000 กว่า quarter 1นั้นขายได้ประมาณ 2,000 นะครับแต่ quarter 2ต้นไตรมาสต้องอย่าลืมว่าเริ่มมีโควิดนะครับผู้บริหารก็ไม่ได้มองอะไรดีมากนะครับก็มองระมัดระวังแล้วก็ถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะต้องลดราคา ลด margin ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้น่าจะเป็นปีที่ยังท้าทายต่อเนื่องนะครับเรายังมองเนี่ยเหมือนเป็นลักษณะประคองตัวนะครับทำให้ดีที่สุดเป้าของบริษัทคือทรงตัวนะครับยอดโอนแต่ margin ปีนี้อาจจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากทรงอย่างนี้กำไรข้างล่างก็น่าจะลดลงไปด้วยนะครับราคาหุ้นเนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับอาจจะเป็นเพราะการเก็งกำไรก่อนหน้านี้นะครับที่ผ่านมาแล้วก็ราคาหุ้นตอนนี้ PE 14 เท่าดูมองไปข้างหน้าดูตัวอื่นดูน่าสนใจกว่าครับแนะนำขายต่อเนื่องนะครับสำหรับตัว LPN นะครับ
ต่อที่ทิสโก้นะครับมีความเสี่ยงที่ NPL ของทิสโก้นะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับจากผลกระทบจากโควิดนะครับอย่างไรก็ตามสำรองที่สูงตั้งสูงนะครับในช่วงไตรมาส 4 ปีก่อนนะครับจนถึงไตรมาส 1 ปีนี้นะครับ จะทำให้ทิสโก้เป็นธนาคารที่มีระดับสำรองสูงที่สุดในกลุ่มนะครับ โดยมีอยู่ถึง 222% สูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่ 160% ค่อนข้างมากนะครับซึ่งเพียงพอจะรองรับ NPL ได้ถึง 35% นะครับ จากตอนนี้ที่มี NPL อยู่ 2.5% ยังคงปล่อยสินเชื่ออย่างระมัดระวังนะครับโดยนโยบายดังกล่าวนะครับอาจจะทำให้สินเชื่อในปีนี้นะครับไม่เติบโตนะครับแต่ไม่น่าจะหดตัวมากเท่ากับปีก่อนนะครับที่สินเชื่อเนี่ยหดตัวถึง 6.8% และฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี 64 ทิสโก้นะครับไว้ที่ 7,100 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 16.5% year on year ยังมองว่าทิสโก้จะยังเป็นธนาคารที่มีจุดเด่นทางด้านเงินปันผลนะครับคงราคาพื้นฐานที่106 บาทนะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับทิสโก้
ถัดไปก็เป็นคาดการณ์ของตัว PRM นะครับ ในไตรมาสหนึ่งนะฮะก็คาดว่ากำไรเนี่ยจะโต 22.3% year on year มาอยู่ที่326ล้านนะครับ ก็เป็นการหนุนจากธุรกิจของตัว SFU เป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นไตรมาสสุดท้ายที่ได้รับประโยชน์จากการปรับขึ้นค่าบริการของ ตัว FSU นะครับที่เริ่มตั้งแต่ไตรมาส 2 ปีที่แล้วนะครับ โดยตัวรายได้รวมเนี่ยคาดว่าจะปรับตัวลดลงนะครับ 6% นะครับมาอยู่ที่ 1,416 ล้านนะครับเนื่องจากธุรกิจขนส่งน้ำมันในประเทศเนี่ยลดลงนะฮะจากการขนส่งน้ำมันเครื่องบินนะครับที่ลดลงนะครับขนส่งน้ำมันระหว่างประเทศนะครับเรือเข้าไดด็อกนะครับเริ่มกลับเข้ามาทำงานเนี่ยกลางเดือนกุมภานะครับแล้วก็ธุรกิจ offshore นะครับเขาขายเรือไป2ลำทำให้ปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่เพียงลำเดียวนะครับก็มีแค่เพียงธุรกิจของ SFU นะครับที่เติบโตขึ้นมาได้เกือบ 16% แล้วก็บริหารเรือที่ทรงตัวนะครับแต่ตัวอัตรากำไรขั้นต้นนะครับก็ยังดีนะฮะอันนี้ก็หนุนจากตัว SFU ที่ยังคงสูงอยู่นะครับเงินบาทนะครับที่ปิดอ่อนค่าลงนะครับก็คาดว่าในไตรมาสนี้เนี่ยจะมีการบันทึกขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามา45ล้านนะครับซึ่งลดลงจากปีก่อนที่ขาดทุนที่77ล้านบาทนะครับสำหรับในไตรมาส2เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับก็คือ1นะฮะในวันที่1เมษายนนะครับก็เข้าซื้อหุ้นของบริษัทย่อยเพิ่มอีก 20% นะครับเป็น 100% นะครับวันที่30เมษายนนะครับก็ได้เข้าซื้อหุ้นไทยออยล์มารีน 100% นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องปรับปรุงประสิทธิภาพแล้วก็หาลูกค้าเพิ่มนะครับแล้วก็เช่าเรือVLCC นะครับหรือ Very Large นะครับ Crude Carrier นะครับขนาดบรรทุกเนี่ย 3.1 แสน deadweight ตันนะครับมาให้บริการท็อปเป็นลำแรกนะครับ ซึ่งจะเข้ามาในเดือนพฤษภานี้นะครับในแง่ของรายได้เนี่ยคาดว่าน่าจะยังเห็นการเติบโตของรายได้ที่ดีขึ้นนะฮะจากการเข้า ควบรวมธุรกิจใหม่แล้วก็การเช่าเรือนะฮะแต่ในแง่ของกำไรเนี่ยอาจจะลดลงนะฮะเนื่องจากตัว TM เนี่ยน่าจะยังมีผลขาดทุนอยู่จนกว่าจะปรับปรุงประสิทธิภาพได้สำเร็จนะครับ แม้ช่วงแรกเนี่ยต้องรับขาดทุนจากตัว ไทยออยล์มารีนก่อนนะครับแต่ก็อยู่ในคาดการณ์ของเราแล้วนะครับที่เราคาดว่าในปีนี้จะอยู่ที่ 1,452 ล้านหรือลดลงประมาณ 7% นะครับ จึงยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 9.30 บาทนะครับแต่หลังจากปรับปรุง TM นะครับให้มีกำไรแล้วก็รับเรือตัว VLCC ซึ่งตามสัญญาเนี่ยจะมีอยู่3ลำนะฮะมาให้บริการท็อปนะครับเรามองว่ากำไรเนี่ย จะกลับมาเติบโตได้ดีอีกครั้งหนึ่งในปี 65 นะครับแล้ววันนี้นะครับก็มีหุ้นเข้าใหม่1ตัวนะครับก็คือตัว ทางยกระดับดอนเมืองนะครับหรือตัว DMT นะครับ ลักษณะธุรกิจนะครับก็เป็น บริหารโครงการสัมปทานทางด่วนยกระดับดอนเมืองนะครับช่วงดินแดงจนถึงอนุสรณ์สถานนะฮะแห่งชาติระยะทางรวมเนี่ย21 กิโลเมตรนะครับตัวสัญญาเองเนี่ยสิ้นสุดสัมปทานนะครับในวันที่ 11 กันยายนปี 77 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหลือสัญญาสัมปทานอยู่ราว 13 ปี 5 เดือนนะครับ การเสนอขาย IPO นะครับจำนวนเนี่ยคือ 140 ล้านหุ้นที่ราคา 16 บาทนะครับจะเข้าซื้อในเซ็ตนะครับหมวดขนส่งแล้วก็โลจิสติกนะครับหลักๆเงินที่ได้นะครับก็จะมาใช้ในเรื่องของ1นะฮะชำระคืนหนี้สินระยะยาวนะครับก็คือหุ้นกู้นะครับประมาณ 1,354 ล้านบาทนะครับ ชำระคืนหนี้สินระยะสั้นนะฮะ330 ล้านแล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนอีก 448 ล้านบาทนะครับทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของผลประกอบการในไตรมาส 1นะครับที่ประกาศออกมานะครับกำไรเนี่ยลดลงไปประมาณ 40.5% year on year นะครับกำไรอยู่ที่ 143 ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นผลจากตัวค่าทางด่วนนะครับปรับตัวลดลงไปสัก 37% มาอยู่ที่ 383 ล้านครับอันนี้ก็เป็นไปตามปริมาณการจราจรเฉลี่ยที่ลดลงมากกว่า 30% นะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 นะครับส่งผลกระทบต่อการหยุดให้บริการของสายการบินที่สนามบินดอนเมืองนะครับรวมไปถึงมาตรการของรัฐในเรื่องของการจำกัดการให้บริการแล้วก็ปิดกิจการบางประเภทนะครับในเขตพื้นที่แล้วก็ปริมณฑลนะครับเพื่อควบคุมการระบาดของตัวโควิด -19 นะครับซึ่งรายได้ที่ลดลงเนี่ยก็ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นลดลงเล็กน้อยนะครับมาอยู่ที่ 61.7 62.9% แต่ตัวบริษัทเองเนี่ยสามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงได้ดีขึ้นนะครับทำให้ลดลงไป 12% แล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายปรับตัวลดลงไป 54% นะครับในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงนะครับตัวบริษัทเองเนี่ยมีคดี ปกครองนะฮะที่เกี่ยวกับตัวบริษัทเนี่ยถูกฟ้องอยู่3คดีนะครับก็เรื่องในเรื่องของการต่อนะครับ สัญญาในเรื่องของตัวทางด่วนนั่นเองนะครับแล้วก็ความเสี่ยงก็คือตอนนี้เนี่ยมีแค่เพียงสัมปทานตัวนี้ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากสิ้นสุดโครงการไปแล้วเนี่ยไม่มีสัมปทานใหม่ก็ถือว่าจบไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของความผันผวนทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองนะฮะแล้วก็การถูกแทนที่ด้วยโครงข่ายการขนส่งมวลชนอื่นๆนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยทางบริษัทเราไม่ได้มีการร่วมขายนะครับแต่ทางในส่วนของ Market Consensus นะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยก็จะทำไว้อยู่ที่ 20-21 บาทนะครับสำหรับตัว DTM นะครับ
ค่ะในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะเรามองในส่วนของราคาทองคำหลังจาก พุ่งขึ้นนะคะทะลุระดับ 1,800 นะคะแนวต้านสำคัญขึ้นมาได้นะคะตรงนี้เนี่ยเราก็ มองว่า ราคาอาจจะมีแกว่งตัวออกข้างได้เหมือนกันนะคะวันนี้ก่อนที่จะไปต่อนะคะเพราะว่าเรามองว่าการที่เบรกระดับ 1,800 ขึ้นมาได้เนี่ยก็ถ้ายืนได้ต่อเนื่องเนี่ยหนึ่งที่เราเคยคุยกันไว้นะคะในเรื่องของแนวต้านถัดๆไป 1,815 1,830 นะคะซึ่ง ก็ขึ้นมาเทส 1,815 นะคะได้แล้วนะคะตรงนี้ แต่ว่า ต้องบอกว่าขึ้นมาบริเวณดังกล่าวเองเนี่ยตรงนี้ก็ได้แรงหนุนทั้งในเรื่องของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงมานะคะตัว US Bond Yield ของฝั่งสหรัฐเองปรับตัวลดลงแล้วก็ยังมีอีกประเด็นที่เรามองว่าเป็นประเด็นที่น่าจะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดก็คือการกลับมากังวลในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นของฝั่งสหรัฐนะคะ ก็มองว่า ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยดูเหมือนว่าสนับสนุนในเรื่องของแนวโน้มของอัตราเงินเฟ้อที่จะเร่งตัวขึ้นนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสตามกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขในภาคแรงงานนะคะที่ออกมาเนี่ยล่าสุดอย่างตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะก็ปรับตัว ลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ แล้วก็คืนนี้เองเนี่ยนักลงทุนก็รอจับตาในเรื่องของตัวเลขอัตราการว่างงานแล้วก็การจ้างงานนอกภาคเกษตรจากกระทรวงแรงงานสหรัฐนะคะคาดการณ์กัน ค่อนข้างดีนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ถ้าออกมาเนี่ยดีตามคาดหรือว่าดีมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยจะยิ่ง เร่งหรือว่ากระตุ้นในเรื่องของมุมมองที่อัตราเงินเฟ้อจะขยับขึ้นได้อีกนะคะ ซึ่งตรงนี้เองก็คงจะต้องรอนะคะรายงานตัวเลขในคืนนี้ นอกจากนี้เองเนี่ย ในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับ อัตราเงินเฟ้อนะคะซึ่งเราก็เคยได้เสนอในรายงานประจำสัปดาห์ของเราออกไปแล้วนะคะโดยที่เราให้ติดตามในเรื่องของ 10 year break even inflation นะคะก็ดูเหมือนว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยยังเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะก็สะท้อนถึงมุมมองในเรื่องของคาดการณ์เงินเฟ้อว่ามีโอกาสจะเพิ่มขึ้นได้ต่อนะคะตามทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ โดยมีในส่วนของ ตัว Infrastructure Package ที่ออกมาตรงนี้เนี่ยเป็นตัว เร่งในเรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะคะทำให้ตรงนี้เราเลยมองว่าเป็นปัจจัยที่เข้ามากระตุ้น ในส่วนของการกลับเข้าซื้อทองคำนะคะเพื่อปิดความเสี่ยงดังกล่าวนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยถ้าไปมองดูในส่วนของการประชุมล่าสุดของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE นะคะก็มีมุมมอง ค่อนข้างจะเป็นบวกนะคะกับทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของอังกฤษเองนะคะมีการปรับตัวเลข GDP ขึ้นจาก 5% เป็น 75% นะคะสำหรับปีนี้ นอกจากนี้เองเนี่ย ถึงแม้ว่าจะคงในเรื่องของวงเงิน QE นะคะแต่ก็มีการส่งสัญญาณในเรื่องของการที่จะ ปรับลดในเรื่องของการ เข้าซื้อพันธบัตรในรายสัปดาห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานะคะเป็นต้นไปเนี่ย ตรงนี้เองเนี่ยก็เลยมองว่าอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งเหมือนกันนะคะในเรื่องของ มุมมองเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งสหรัฐเองนะคะหรือว่า ในฝั่งยุโรปอย่างอังกฤษเองเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็มองในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ขยับขึ้นนะคะทำให้ ทองคำเองเนี่ยเรามองว่าก็น่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้นะคะเป็นตัวที่ผลักดันให้มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อถึงแม้ว่าวันนี้เองเนี่ยอาจจะแกว่งๆอยู่ แถวๆระดับประมาณ 1,810 ถึง 1,818 นะคะซึ่งเป็นกรอบที่เรามองไว้สำหรับวันนี้นะคะแต่ถามว่ามีโอกาสขึ้นไปได้ต่อหรือเปล่าเนี่ยเรายังมองว่าเป้า 1,830 ที่เคยให้ไว้นะคะหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยทำรูปแบบ Double Bottom นะคะแล้วก็เบรกระดับ 1,800 ตามที่เราเคยคาดการไว้เนี่ยขึ้นมานะคะ ตรงนี้เลยเรามองว่า แนวต้านนะคะก็ตรงนี้อาจจะขึ้นไปชนแล้วแกว่งๆก่อนนะคะแต่ถามว่ามีลุ้นที่จะขึ้นไปต่อไหมเนี่ยก็ยังมีลุ้นค่อนข้างมากนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้ก็อาจจะเน้นเป็นการ trading long ไปก่อนนะคะใน GOM 21 นะคะ ก็มองกรอบการเทรดนะคะ 1,812 ถึง 1,820 นะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพการลงทุนในทองคำแล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นที่เรานำมาเสนอในวันนี้ค่ะ ค่ะเข้าสู่ช่วงคำถามนะคะท่านใดที่มีข้อเสนอแนะหรือว่าคำถามนะคะสามารถ ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อ เข้ามาที่ฝ่ายวิเคราะห์ได้นะคะ กลับมาพบกันใหม่นะคะกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดในวันจันทร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ